สวัสดีครับพบกับช่างสิงห์นะครับรีวิวนะครับทรงมือสอดนะครับอ่าตัวละ สองพันห้าร้อย นะครับไกเซฟนะครับนี่นะครับ ไกเซฟนะครับนี่นะครับไกเซฟนกนะครับรอบนี้นะครับก็ มีมือสอดสามกระบอกนะครับ กำคออีก สองกระบอกนะครับก็ ปีกเป็นปีกอลูแล้วนะครับเปลี่ยนโสมใหม่นะครับมันจะได้ไม่ กัดสายนะครับก็ นี่นะครับ อ่า รีวิวทิ้งไว้ครับหรืออีกวันสักวันสองวันนะครับจะส่งของให้นะครับรออะไรแป๊บเดียวนะครับส่วนรางไม้รางกลมก็ จะไล่ ไล่จัดส่งให้ไป ไป ทีละวันสองวันนะครับนี่นะครับสวยนะครับ อ่า รางกลมรางตันนะครับเหลี่ยมตัน นะครับ กลมตันนะครับเดี๋ยว กำลังไล่ ประกอบไล่อะไรอยู่นะครับเจาะปีกเจาะอะไรอยู่นะครับสำหรับท่านที่สั่งไว้แล้วนะครับรอกันหน่อยนะครับช่วงนี้ มีเรื่องนิดนึงนะครับช้านะครับก็ คน ป่วยเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลนะครับก็เลย ทำงานช้านิดนึงนะครับประกอบงานนะครับช่วงนี้นะครับเอาเป็นว่าสำหรับท่านที่สั่งไว้แล้วรอกันหน่อยนะครับนี่นะครับ อ่ะราคานี้คู่กับตัวละ สองพันห้าร้อย นะครับไกเซฟนะครับนี่ครับเงาตาแตกนะครับนี่ อ่า นี่นะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้นะครับจะส่งให้เลย แพ็คทิ้งไว้นะครับ แล้วก็อีกสักวันสองวันจะส่งให้นะครับอ่า ไม่ต้องห่วงนะครับได้ของกันทุกคนแน่นอนครับท้ายไม้ประดูนะครับอ่านี่นะครับ อ่า นี่นะครับไกเซฟนะครับราคากันเองนะครับไม่ถูกไม่แพงนะครับนี่นะครับอ่า นี่ก็ ท้ายประดูนะครับอ่า ตัวนี้นะครับแล้วก็ไม้เป่านะครับอ่า หมดแล้วนะครับไม้เป่าต่อไปจะเป็นท้ายไม้ประดูนะครับส่งกระพอนะครับตัวละ สองพันสามร้อย นะครับนี่นะครับอ่า สำหรับท่านที่สั่งไว้แล้วนะครับรอเลยนะครับอ่า นี่นะครับ สวยถูกใจแน่นอนนะครับ อ่า ไก่เซ็กระบบให้ทุกตัวนะครับรางไม้ก็ ไปวันศุกร์นี้นะครับเดี๋ยวผมจัดส่งให้เลยนะครับไม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับก็ ไม่ ต้องโทรมาเร่งนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้เองนะครับอ่ายิ่งเร่งยิ่งช้านะครับไม่เร่งยิ่งเร็วนะครับตรงนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ สวยถูกใจครับ อ่า แบบนี้ไหมอ่า แบบนี้กันอ่า นี่แหละครับ อ่า ตามนี้นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ปืนยิงปลาช่างสิงห์น่านนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรไว้ให้นะครับนี่นะครับอ่า โอเคนะครับขอบคุณครับ